เป็นไงเนาะที่ศุกร์ที่แล้วก็ได้คุยกันเรื่อง ความหมายของหมอที่เขานับถือศาสนาคริสต์แล้วก็อยากจะรู้ว่าชีวิตคืออะไรก็เราคงจะมีความเห็นหลากหลายในความเห็นของเราก็คิดว่าทุกความเห็นมันก็เป็นความเห็นที่มันเป็นความเห็นของเราเอง นะ คือการ ระลึกไปถึงความดี นะการระลึกถึงความดี ที่มันเรามีเมตตา ช่วยคน เป็นการเสียสละ ความเป็นแก่ตัวของเรา และจิตก็มีเมตตาช่วยคนอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญ แต่เมื่อเราคิดถึงสิ่งนี้บ่อยๆ ทำให้จิตใจของเราสบาย สงบ นะอันนี้ก็จะเป็นกรรมฐาน เป็นวิธีการอย่างหนึ่งให้จิตของเราสงบ เราควรจะทำอย่างนี้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินะ ในระหว่างวันเนี่ยให้เรามีสติ สตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เมื่อเรามีสติดูที่จิต ของเรา นะถ้าจิตของเรามันมีโลภ มีโกรธมีหลงอย่างว่าจิตนี้มันเป็นจิตที่ ไม่มีชีวิต เป็นจิตที่ตายจากบุญกุศลไปแล้ว เราต้องพยายาม คิดถึงความดีขึ้นมานะให้ใจของเราตั้งมั่นในความดี ก็จะเป็นจิตที่มันยังมีชีวิตจิตใจอยู่ จิตที่สดชื่น เมื่อเราระลึกบ่อยๆเช่นนี้นะด้วยใจศรัทธา นะใจศรัทธาเราจะกราบพระ เราจะสวดมนต์ เราสร้างความดีเรามีศรัทธานำหน้า เมื่อศรัทธาเราเกิดแล้ว จิตของเราก็มีความ เบิกบานมีความเพียร ที่จะสร้างความดี นะในที่สุดแล้ว นะกำลังใจของเราเนี่ย มันจะมีมากขึ้นมากขึ้นจนมีความอิ่มใจ ในการสร้างความดีคิดถึงความดีที่เราทำ มันจะเป็นพลัง ที่ก่อให้เกิดความสงบของใจ เมื่อจิตของเรามีความสงบได้เป็นบางครั้งเนี่ย เราจะเข้าใจ เราจะรู้จักชีวิต ของเรามากขึ้น ก็เก่า เมื่อก่อนเราจะมีความสุข นะจาก สิ่งทั้งหลาย จากตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องผลิภัณฑ์ รู้ธรรมลมด้วยใจเรามีความยินดี มีความชอบใจ ก็เป็นความสุข แต่ความสุขนี้ เมื่อเราได้มาแล้ว เราจะมีความห่วงความกังวลอีก มันจะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอีก มันยังไม่จะเป็น ความสุขที่เย็น มันจะเป็นความสุขที่มันยังเป็นเหตุให้เกิดความร้อน เราจึงมาพูดกันเรื่องของชีวิตจิตใจ คือ เรื่องของใจที่มันจะมีความสุข ใจมีความสดชื่น นะ ใจที่มีความสะอาดสว่างสงบ เมื่อใจของเราสงบเป็นสมาธิ ขึ้นมาได้ เราเห็นว่าสมาธินี้มันจะมีความสุขในตัวเอง ต่างจากความสุข ที่เราเคยได้รับมา เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่ง เมื่อเราทำสมาธิแล้วเกิดปิติเกิดความสุขได้ เราก็จะมี ศรัทธาในการปฏิบัติ เหมือนพวกเรามีศรัทธาในการมาสวดมนต์อย่างนี้แหละศรัทธาในการสร้างความดี เรารู้สึกว่ามีความอิ่มใจ สมาธินั่นก็เหมือนกัน ถ้าเราทำได้จะมีความอิ่มใจ เราจะมีศรัทธาในการปฏิบัติ มากขึ้น เมื่อสมาธิของเรานี่เริ่มที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ เราเห็นความสุข อีกระดับหนึ่งขึ้นมา เราก็จะพัฒนาไปสู่ความสุขที่เป็นนิรันดร ความสุขตลอดไป เป็นความสุขขั้นโลกุตระ จะทำยังไง เราก็มาเรียนรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางจิตของเราทั้งหลาย เกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาเราก็ปล่อยวาง ว่ามันก็เป็นแค่นั้นเอง มันเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายนี้มันเปลี่ยนแปลงก็บอกไม่เที่ยง เรามีความรู้สึกเป็นสุขก็บอกอันนี้ไม่เที่ยง ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ของพระชาก็บอกว่าอันนี้ไม่เที่ยง เราสงบมากก็บอกไม่เที่ยงเราไม่สงบก็บอกไม่เที่ยง เรามีอารมณ์ของความไม่เที่ยงนี่แหละ จะพัฒนาให้เรานี้ปล่อยวางแล้วก็เกิดปัญญาได้ นั่นก็ให้เราพยายามทำพยายามปฏิบัติอย่างนี้จิตเราจะเข้าไปสู่ในโลกุตระซึ่งพวกเรา ก็จะมีความสุข ที่แท้จริง และเป็นความสุขที่เป็นนิรันดร ซึ่งความสุขชนิดนี้ จะเกิดขึ้นได้จากการที่พวกเราเดินทาง น้อมใจเราไปสู่ ธรรมะ ไปสู่เส้นทางในการเดินหาความเป็นพุทธะให้เกิดขึ้นมานั่นเอง นะ เมื่อเราเดินไปทีละน้อย เราวันหนึ่งเราก็จะค่อยๆเข้าใจ เราจะเห็นแจ้ง ไม่สงสัย ซึ่งในเบื้องต้น เราก็จะเข้าใจว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวเรา เราอาศัยชั่วคราวร่างกายนี้ นะ เห็นอย่างนี้กันว่าเราเห็นความเป็นจริง เราเห็นตนเห็นตัวตนว่ามันไม่ใช่ตัวเราอันนี้แหละเราจะได้เห็นพุทธะ ก็อันนี้ก็เป็นว่าจิตของเราเริ่มสงบ เริ่มสงบ นะเริ่มสงบก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันอิ่มใจ มีความสู้ซ่าที่เกิดขึ้นแล้วก็จิตใจก็เยือกเย็นอาจจะเป็นช่วงระยะหนึ่ง เขาเรียกว่าเล็กน้อย แต่ความเป็นเล็กน้อยเนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปตามระดับ เมื่อเราทำมากๆทำบ่อยๆไม่หยุด นะแล้วก็จะพัฒนาไปสู่ปัญญา ขึ้นมาก็ขอให้พยายามทำแบบนี้ รักษาจิตของเราอย่างนี้ไป ให้สม่ำเสมอ สมาธินี้เนี่ยมาเกิดขึ้นเนี่ยนะบางครั้งมันอาจจะมารวมที่เคยอธิบาย รวมที่หน้าผากก็ได้รวมจมูกก็ได้มันจะแน่นๆ หรือมันตึ๊บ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 แน่นๆขณะที่เราดูลมหายใจเข้าออก ก็มีหมอจากอเมริกาเขาก็ไปสอบถาม อาจารย์องค์หนึ่ง ที่เป็นอาจารย์ศรีลังกาก็ตอบว่าให้กำหนดสติไว้ตรงที่มีความรู้สึก มาถามอาจารย์เมืองไทยก็บอกให้ดูลมหายใจต่อไป นะ อย่างนี้เขาก็เลยสงสัยว่าทำยังไง ก็เลยตอบเข้าไปว่าถ้าเรามีความรู้สึกตรงไหน แล้วสติของเรา รู้สึกอยู่ตรงนั้นเราก็ให้กำหนดสติอยู่จุดนั้น แล้วความสงบก็จะเกิดขึ้น ที่เราไม่มีรู้สึกว่าไม่มีลมหายใจอันนี้เป็นความสงบ ความสงบ ความสงบเมื่อความสงบเราอยู่ได้สักระยะหนึ่ง นะเรามา พิจารณาความเป็นจริงของร่างกายเข้าใจร่างกายที่เป็นธาตุ มันแตกสลาย มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งเข้าไปอีก อันนี้เป็นวิปัสสนา เป็นปัญญา จิตของเราก็จะมีความอิ่มใจขึ้นมาเพื่อเห็นความเป็นจริง อันนี้ก็เรียกว่าเป็น เจริญมรรคแล้วก็มีผลเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยอย่างนี้แหละ ก็เราทำไปบ่อยๆทำมากๆวันหนึ่งเราก็จะเห็นความจริงอย่างชัดแจ้ง ก็จะเข้าสู่โลกุตระ ดีใจด้วยนะ ภาวนาถูกต้องแล้ว ทำมากๆทำบ่อยๆก็ไม่ได้ผิดกฎหมายของพุทธนะ พุทธะ นะก็คือผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เราต้องเข้าใจก่อน เราปฏิบัติจิตของเราสู่ความเป็นพุทธะ ตามเดินรอยตามพุทธะก็คือการสร้างความดี สังคมใดมีทานการให้ เราก็อยู่กับสังคมนั้น เรามีศีล นะเราก็อยู่กับสังคมนั้น สำคัญว่าเราต้องมีความเข้าใจ หนักแน่นก่อนว่า ในเรื่องของพระเจ้า ในเรื่องของพุทธเจ้าเป็นยังไง เราต้องมีความมั่นคงใน การเดินทางของเราสู่ชีวิตที่เป็นนิรันดร ว่าความเป็นพุทธะของเราอย่างนี้ เรามีการเดินทางอย่างนี้เรา ไม่งอนคนไม่ เอ็นเอียงแล้วเราหนักแน่นแล้ว อันนี้เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะ แต่ถ้าเราไม่มีความหนักแน่น จิตของเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้อันนั้นต้องระวัง แต่ว่าผิดกฎระเบียบของพุทธะไหม ก็ไม่ได้ผิดอะไร พุทธะท่านสอนให้มี ความเมตตาต่อกันความรักต่อกันความเกื้อกูลกัน
เซรัมบันโคกะครับเขาถามว่าสมาธิต่างกันกับ ความสุขจากความว่างยังไงครับ
สัมมาสมาธิ อันนี้หมายความว่าความตั้งมั่น ที่ถูกต้อง ความตั้งมั่นที่ถูกต้องนี้เพื่อพัฒนา ให้เกิดปัญญาที่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางก็คือความว่าง ส่วนสัมมาสมาธินี้มันเป็นการเดินทางเป็นมรรคเหมือนกัน จริงๆมารวมกันเป็นศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ถ้ามีสัมมาสมาธิ นะมันก็จะพัฒนาไปสู่ปัญญา มันไปด้วยกัน อาศัยกัน อาศัยกันแต่สมาธิอย่างเดียว ยังคงเป็นสภาวะจิตที่นิ่งอยู่ แต่เมื่อเกิดปัญญาแล้วเป็นสภาวะจิตที่เข้าใจความเป็นจริงของสังขารร่างกายรูปนามแล้ว ก็ปล่อยวางจึงเป็นชีวิตที่เป็นนิรันดร นะชีวิตที่สมบูรณ์อยู่ในตัวคือความว่างของใจ มันต่างกันตรงนี้ เราพวกเราไปคิดกันต่อนะ ชีวิตนี้คืออะไรเป้าหมายของชีวิตของเรา จะไปไหนจะทำอะไร นะ ให้เราคิดพิจารณาแล้วเดี๋ยวค่อยมา ตอบถามกันวันนี้ก็ ได้จะพาสวดมนต์ละ ให้พร อันนี้ยมรับพรก่อนรับพรก่อนนะ